ต่ออีน้อยแหกคุกตอนที่สองฮึบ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 ได้เวลาเปลี่ยนประตูแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ฝึกอ่ะ แม่มาแล้วครับ มาโอ้แม่ตอนนี้ไปได้เปลี่ยนโถฮึบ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 แย่เสร็จแล้ว ฮึบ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  เสร็จแล้วครับ อ่าดีมากเอานี่ไงแยกเพศไก่ออก อ่าจำไว้เอออันนี้ เพศชายเพศหญิงเพศหญิงเพศชายเพศฮึบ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 เออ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  เออเออ เอออันนี้เพศอะไรเนี่ย เออ เออไม่รู้ เออโอ้ใช่เพศหญิง ผิดเพศชาย นี่เอาเงินไป ขอบคุณครับเออ เออ เออ เออนั่งอ่านหนังสือพิมพ์มันก็อะไรเออเงินของฉัน อ่างั้นออกให้เลย อ่าไปสบายสบายปูติน